แม่ว่าองค์บนสุดนั้นคือพระอะไร องค์สีทอง 9 นิ้วนั่นคือพระวัดระฆังยิ้มรับฟ้า องค์รองลงมาคือ หลวงพ่อโสธรเนื้อสามกษัตริย์ หน้าตัก 9 นิ้ว ถัดมาด้านหลังโน้นคือพระไพรีพินาศ ตาสอทอพระไพรีพินาศภปลขนาด 5 นิ้ว ถัดมาคือพระแก้วมรกตทรงเครื่องฤดูร้อน รองลงมาคือพระนาคปก 5 นิ้วปิดทอง ถัดมานี่คือรูปเหมือนเสด็จพ่อร.9ทรงผนวด ถัดไปโน้นคือ พระแก้วมรกตตาสอทอที่สมเด็จพระเทพพระราชทานตาสัญลักษณ์ ในตู้นี้ก็จะมีรูปเหมือนปิดทองของเสด็จพ่อร.9จัดสร้างปีกาญจนาภิเษกที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์ปิดทองสูง 21 นิ้ว สวยงาม